And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kiss.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz มาที่ ASB บ้านโป่งอีกแล้ว สถานที่นี้เหมือนบ้านหลังที่ 3 ของผมเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่า
และคนนี้นะฮะ นี่เลย คุณอนันต์นะครับ คุณอนันต์นะฮะเจ้าของ ASB บ้านโป่งนะครับ และเห็นที่อยู่รอบๆนี่คือโรงงานของเฮียแกนั่นเองนะฮะ นี่คันนี้เป็นคูโบต้า M9808 คันแรกของโลกที่ติดตู้แอร์ใช่ไหมเฮีย คันแรกของโลกนะคุณ แต่คันแบบปกติคือคันที่ 29 แต่นี้คือคันแรกของโลก
29
เจ้าของก็ชื่ออะไรเฮีย
คุณจรัญครับอยู่สิงห์บุรี
คุณจรัญนะครับ อยู่สิงห์บุรีผมขออนุญาตถ่ายนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคุณจรัญนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตู้แอร์คันนี้กันดีกว่า เรามีบล็อกสำเร็จแล้วเรียบร้อย
ครับ
เราพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของ MU ทุกรุ่น
ครับ
ไอ้ M Series ใหม่ทุกรุ่น
M Series ทุกรุ่น ครับ
ตอนนี้ทำไว้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วฮะ โดยรวมทั่วไปจะดูไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่น ตู้รุ่นเก่าสักเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เพิ่มมาก็คือ
รุ่นเก่าอ่ะ
ส่วนโค้งบนด้านท้ายตรงหัวมุมนะฮะมันก็จะมีหักมุมเข้าไป
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเพื่อความดูให้มันแบบมีมิติเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับ
ให้มันสวยเข้ากับตัวรถแหละ
ใช่ครับใช่ครับส่วนด้านหลัง ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นไซเรนนะฮะ ไฟไซเรนไฟวิ่ง
เมื่อกี้เห็นเปิดแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิดภาพให้ดูเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิด
insert ภาพให้ดูว่าไฟนี่วิ่งสวยดี
ได้ครับ ครับผม
สปอตไลท์หน้าหลังก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับสปอร์ตหน้าหลังแล้วก็มีมันจะเข้ามุดไปในใต้หลังคาครับก็แบบทำให้มันดูสวยๆขึ้นนะครับ
อ๋อ
ส่วนโดยรวมก็ จะคล้ายๆกับรุ่นเดิมครับ กระจกก็เป็นกระจกนิรภัยนะครับเป็น temper นะฮะ รอบคันเป็นกระจกเขาเรียกกระจกเม็ดข้าวโพดนะฮะเวลามันแตกมันจะเป็นเม็ดละเอียดมันจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้โดยสารนะครับ
อ๋อให้ผมสงสัยเฮีย
ใช่ครับ ครับ
ไอเนี่ยไอแง่งเนี้ยหน้าหลัง
อ๋อ <laughs> มันเป็นเขาควายครับ
เพื่อ
อ๋อใครยกแค่นั้นเองเวลา
ยก
maintenance นะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยบางทีบางคนเอาสายพานเปิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเอาสายพานไปร้อย
อ๋อ ร้อยเข้าไปแล้ว
ยกปุ๊บมันจะบีบ ตู้มันจะเสียทรงได้ใช่ครับนี่เราจะมี4จุดนะครับ4จุดก็เอาสายพานหิ้ว4จุดแล้วก็หิ้วทีเดียวเลย
มันจะทำให้ตู้เกิดการเสียหาย อ๋อ เฮ้ยแต่ผมมองแล้วอนาคตข้างหน้าเผื่อร้อยราวพวกข้างใต้ไง มันเป็น roll bar เนี่ย
อ๋อ
เชื่อมออกได้ง่ายเลยเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อมกับตัวรถก็มาเชื่อมกับไอ้ตัวแง่งทั้ง4ตัวเนี้ย
ก็สามารถทำได้ใช่ครับ
รองรับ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 
ใช่ครับสามารถทำได้
เออดีเออดี
ครับ
อ๋ออันนี้ตัวท็อปเลย
ใช่ครับผม full option ครับ
ตัวท็อปเลย เรามาดูภายใน
ด้าน โอเค
ข้างหน้ามีอะไรแนะนำบ้าง
ข้างหน้าก็ทั่วไปก็มีสปอตไลท์2คู่นะฮะ
มีที่ปัดน้ำฝนให้
ครับที่เราฝน ที่เราฝนลิ้นพันกันแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้กินนะ
ยังเลยครับตอนนี้คอแห้งมาก
ยัง คอแห้งมาก ด้านในของตัวรถ
ด้านในนะครับฝั่งนี้เราก็เพิ่มบันไดขึ้นให้อีกหนึ่งด้าน
เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกต
นะครับ
คันที่ 29 of the world นะ M Series Sol 029 of the world สุดยอด ข้างในต่อเฮีย
เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะฮะ ด้านในก็ ผนังด้านข้างนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ
ไฟเบอร์กลาส
หล่อขึ้นมาให้เข้ารูปนะครับ
หล่อ
ทั้งสองฝั่ง
สำหรับ ตัวใหม่โดยเฉพาะ
ตัวใหม่โดยเฉพาะด้วยแล้วก็รุ่น M ทั่วๆไปเราก็ทำแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะรุ่นเพราะบางรุ่นรูปทรงเรียกอะไร dimension มันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีเว้ามีนูนอะไรเงี้ยมันก็ออกเป็นเฉพาะรุ่นไป
ฮะ
นะครับส่วนฝั่งนู้นนะครับเป็นที่วาง
วางแก้ว
แก้วนะครับวางได้สองใบ
มีถังดับเพลิงอีกแล้วครับตัวนี้
นะครับเราก็หล่อขึ้นมาใช่ถังดับเพลิงครับไว้ ระงับเหตุเบื้องต้นนะครับ
ฉุกเฉินนะที่จริงมันน่าจะมีทุกคันแหละ พวกนี้มัน
ใช่ไหม เพราะว่าบางที
มันคืออุบัติเหตุอ่ะมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันครับเราไม่ใช่คนกำหนดครับ
ครับ
แต่เราก็ช่วยดูแล save มันได้อีกแนวหนึ่ง
ครับผม
ก็มีเปิดได้ฮะ
เปิดได้นะครับด้านหลังก็เปิดได้นะครับมีเขาเรียกอะไรตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
ด้านซ้ายขวาเปิดได้ด้านหลังเปิดได้ โชคอัพประตู
โชค อัพประตูนะครับ
คอยซับแรงกระแทก
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
บนเพดานก็มีลำโพง 6x9 นะครับ1คู่เครื่องเสียงนะครับ1ชุดไว้ ต่อบลูทูธนะครับ
มัน
USB ก็ฟังเพลงได้ครับ
อำนวยความสะดวกครับความเพลิดเพลินนะฮะ
ใช่ครับก็ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรก็มีครบไฟส่องสว่างในเก๋ง นะครับมีครบ ครับ ผนังด้านบนนี้เราใช้เป็นแบบ ฉลุนะครับไว้ซับเสียง ครับไม่เพราะไม่งั้นเสียงมันจะสะท้อนเสียงเครื่องยนต์มันจะสะท้อนเข้าห้องแล้วมันจะตี
เออว่ะ
มันจะกระพือ
รุ่นแรกๆของเฮียยังมีแอบเสียงดังบ้างรุ่นนี้น่าจะเงียบขึ้นเยอะเลยเพราะว่า
เงียบขึ้นเยอะครับ
ผมดูแบบมันไม่มีรูเข้าไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่ารุ่น M ซีรีส์รุ่นใหม่รุ่นเนี้ย ระหว่างเครื่องยนต์กับห้องโดยสารเนี่ยมันมีช่องว่าง ครับมันมีช่องว่างมันไม่เหมือนรุ่น M ก่อนหน้านี้เครื่องยนต์อ่ะมันจะชิดแล้วก็มันมีบางส่วนที่แหย่เข้าไปในห้องโดยสารก็มีแต่โดยเฉพาะรุ่น
ชิดเลย อ๋อมันเลยทำให้เครื่องเสียงดัง
พวกรุ่น M ทั้งหมดเลยครับยกเว้น M108 M108 นี่จะแยกครับ
ตัวนี้ก็เลยเงียบ
ตัวนี้เงียบตัวนี้เงียบครับเสียงเงียบเสียงโอเคเลย
ต้องลองแล้วเนาะ ต้องลองก่อนต้องลองก่อน
เดี๋ยวพี่บอยขึ้นไป test เลย
มา test ความเงียบของตัว เก๋งตัวใหม่
ครับ แต่มันก็ระดับหนึ่งอะนะแต่คือมันไม่ถือว่าเงียบมาก
เฮ้ยผมดูว่าน่าจะเงียบขึ้นนะของเฮียน่าจะเงียบขึ้นตัวนี้
เดี๋ยวปิดพี่บอยปิดก่อนปิดแรงๆนิดนึงครับโอเค
โอเคมา เฮ้ยเงียบขึ้นเธอ เงียบขึ้นเยอะเลย อ่ะมาฟังเสียง เงียบนะ แทบจะเท่าตู้แอร์นอกแล้วความเงียบ นี่ครับปลั๊กโบนนะฮะ มาเปิดไฟกันอุ๊ย ไฟเป็นโคตรจ้า อันนี้ก็วัดโวลต์ของเฮียเขา แอร์อุณหภูมินะฮะมีลำโพง6x9ให้แต่อย่าเปิดเลย โอเค ชั่วโมงยังไม่ขึ้นนะครับ ถือว่า ทำมาได้ดี เปิดดีกว่า จ้าบเท่ เอาอันนี้ของคูโบต้าเขาใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
แต่กระปุกใหม่เขาทำดีนะ เก็บเครื่องมือใหม่เขา ตัวหลังก็ ว้าวมันได้ตัวนี้มาช่วย เวลาปิดเวลาเปิดไม่ต้องแบบอันนี้มากเนี่ยครับเจ้าของรถคุ
จรัญ
ณจรัญเดี๋ยวผมเอาหมวกไว้ให้ในรถ
นี่
ฝากด้วยนะครับช่อง
แจว
Tractor BOYz ครับมีสติกเกอร์นะแต่ผมว่าอย่าติดเลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยติดได้นะ
มันเป็นคำว่าจอห์นเดีย
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาหมวกไปหนึ่งใบนะครับผมมอบให้สำหรับคุณจรัญนะครับที่มาให้ผมไม่ได้ขอด้วยว่าให้ถ่ายหรือเปล่าขอเฮียแก ขอเฮียอนันต์แกนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ASB บ้านโป่ง ใครสนใจติดเก่งตู้แอร์เดี๋ยวผมจะเอาจอห์นเดียกำลังจะเปิดตัวใหม่
อ๋อรุ่นใหม่ฮะ
5050e
ว้าว
ลูกค้าจองไว้แล้วน่าจะเฮียท่านรับทำ
ครับ
loader ไหม
รับทำ
นะแกอยากได้ loader กับตู้แอร์
อ๋อได้เลย
แล้วอยาก loader กับตู้แอร์
ได้เลยครับ
คันแรกของโลกเหมือนกัน
ว้าวรุ่นใหม่หนึ่งกันใช่ไหมครับ
ปีนี้ รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
โอ้
แต่เป็นตู้แอร์คันแรกของโลกเบอร์หนึ่งของโลกแล้วเนี่ย
เออเกินไปเกินไปเกินไป
ก็ฝากไว้ด้วย
ครับผม
สำหรับตู้แอร์แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าโฆษณาของ Quick Leasing ให้
ครับ
เป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์เข้า
อ๋อว้าวว้าวว้าวดีใจด้วยครับ
ตอนนี้เปิดบริษัทเป็น organize แล้วนะฮะทุกคนครับใครสนใจก็ ท่านใดนะครับสำหรับสปอนเซอร์อยากติดตามก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ด้านล่าง
ครับ ครับ
เผื่ออยากจะจ้างทีมงานของพวกผม
โอ้โหนี่นะฮะเถ้าแก่ หนุ่มหล่อหน้าตาดีโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ด้วยครับ
อ้าวอย่า
ไม่รู้ไม่ใช่
เมียตาม
<laughs>
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณเฮียนันมากครับที่ให้เกียรติเราอีกแล้วนะครับเรามาเยี่ยมที่นี่บ่อยโคตรๆนี่คือบ้านหลังที่3ของผม
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ ครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับของ ASB บ้านโป่งแล้วก็ของ Tractor BOYz ด้วยนะครับเจอกันใหม่จ้าไปแล้วจ้า
ครับ